สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ท่านกำลังอยู่กับช่อง Nimda Variety Channel ค่ะ คลิปนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของการวางแผนเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ได้รวมเอาแผนที่ 15 เส้นทางและ 6 ทางเลี่ยง เพื่อกลับบ้านและท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์มาฝากกันค่ะ โดยเส้นทางก็จะมีทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคตะวันออกนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่าสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.นะคะ คาดการปริมาณการจราจรเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวต่างจังหวัดของประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 64 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายนนี้นะคะ จะมีการเดินทางออกจากกรุงเทพในวันที่สูงสุดนี้น่าจะมากถึง 946,133 คัน และเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะคะ ในวันที่สูงสุดถึง 667,040 คัน รวม 7 วันจะมีการเดินทางมากถึง 11,200,000 คันเลยทีเดียวค่ะ ทางคมนาคมนะคะ จึงขอความร่วมมือวางแผนการเดินทางล่วงหน้า ภายใต้มาตรการบ้านใกล้เดินทางออกทีหลังและเดินทางกลับก่อน บ้านใกล้บ้านไกลร่วมใจลดปัญหาจราจรติดขัดค่ะ บ้านไกลเดินทางไปต่างจังหวัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือ 9 10 11 เมษายนนะคะ และเดินทางกลับกรุงเทพช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ 17 ถึง 18 เมษายน ส่วนกลุ่มที่อยู่บ้านใกล้ในรัศมี 300 กิโลเมตรเนี่ยควรจะเดินทางไปต่างจังหวัดวันอาทิตย์ถึงจันทร์ก็คือ 11 12 เมษายน และเดินทางกลับพฤหัสศุกร์ 15 ถึง 16 เมษายนนะคะ เพื่อเหลื่อมเวลาการเดินทางช่วยกระจายปริมาณจราจรบนท้องถนนค่ะ ซึ่งถ้าหากประชาชนให้ความร่วมมือก็จะช่วยลดปริมาณจราจรช่วงที่ประชาชนเดินทางออกจากกรุงเทพได้ถึง 75,800 คันต่อวันหรือ 8% นะคะในช่วงการเดินทางสูงสุด และช่วยลดปริมาณจราจรในช่วงที่ประชาชนเดินทางเข้ากรุงเทพได้ถึง 48,300 คันต่อวันหรือประมาณ 7% ค่ะ โดยทางหลวงนะคะได้แนะนำเส้นทางทางเลือกบนทางหลวงสายหลักและสายรองนะคะ เพื่อช่วยให้ประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้า โดยจะมีเส้นทางครบทุกภาคนะคะ เริ่มกันที่ภาคเหนือมีทางเลือกทั้งหมด 5 เส้นทางดังต่อไปนี้ค่ะ ทางเลือกที่1นะคะ จากกรุงเทพไปรังสิตบนทางหลวงหมายเลข1หรือถนนพหลโยธินนะคะ ถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปจังหวัดอ่างทองไปสู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ด้วยทางหลวงหมายเลข32หรือถนนสายเอเชีย ไปถึงอำเภอมโนรม ทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธิน จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทางเลือกที่2นะคะ จากกรุงเทพไปจังหวัดนนทบุรี บนทางหลวงหมายเลข340 เส้นทางบางบัวทองสุพรรณบุรี ไปถึงจังหวัดสุพรรณบุรีบนทางหลวงหมายเลข340 สุพรรณบุรีชัยนาทนะคะ ถึงจังหวัดชัยนาท บนทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธิน จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ได้ค่ะ 3 จากกรุงเทพไปรังสิตนะคะ ไปอำเภอวังน้อย ไปจังหวัดสระบุรี แล้วเข้าสู่จังหวัดลพบุรีนะคะ บนทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ถึงอำเภอตากฟ้า ทางหลวงหมายเลข 11 จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลก 4 จากกรุงเทพไปรังสิตนะคะ แล้วก็ไปที่ต่างระดับคลองหลวง บนทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธินนะคะ แล้วก็ไปเชียงรากน้อย ทางหลวงหมายเลข 3214 แล้วก็ไปบนทางหลวงหมายเลข 347 มุ่งหน้าสู่ทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนเอเชียนะคะ เข้าสู่ภาคเหนือค่ะ ทางเลือกที่ 5 นะคะ จากกรุงเทพไปวงแหวนตะวันออก หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 นะคะ ตรงทางต่างระดับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ ถึงอำเภอวังน้อย ไปทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ถึงถนนโรจนะ ทางหลวงหมายเลข 309 จากนั้นมุ่งหน้าสู่ทางหลวงหมายเลข 32 ก็คือสายเอเชีย เพื่อเข้าสู่ภาคเหนือค่ะ มาดูเส้นทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ จะมี 4 เส้นทางให้เลือก ก็คือ 1 จากกรุงเทพไปสระบุรีบนทางหลวงหมายเลข 1 หรือถนนพหลโยธิน ไปที่ตำบลม่วงค่อม ทางหลวงหมายเลข 21 นะคะ แล้วก็ไปตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทางหลวงหมายเลข 2256 ถึงอำเภอสีคิ้ว หรือทางหลวงหมายเลข 201 ถึงอำเภอด่านขุนทด ทางหลวงหมายเลข 2148 แล้วก็เข้าสู่อำเภอขามทะเลสอ ทางหลวงหมายเลข 2068 นะคะ แล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาต่อไปค่ะ และทางเลือกที่ 2 นะคะ คือจากกรุงเทพไปอำเภอวังน้อย ทางหลวงหมายเลข 1 หรือถนนพหลโยธินนะคะ ก็ไปเข้าจังหวัดสระบุรี ไปที่อำเภอปากช่อง แล้วก็ไปที่อำเภอสีคิ้วนะคะ ทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทางเลือกที่ 3 นะคะ จากกรุงเทพก็ไปทางจังหวัดนครนายก บนทางหลวงหมายเลข 305 ไปที่อำเภอบ้านนา ทางหลวงหมายเลข 3051 ไปที่อำเภอแก่งคอย ทางหลวงหมายเลข 3222 นะคะ ถึงปากช่อง ทางหลวงหมายเลข 2 มิตรภาพนะคะ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา หรือจะไปจากทางอำเภอบ้านนาไร่ใช้ทางหลวงหมายเลข 33 แล้วก็มุ่งหน้าสู่กบินทร์บุรีสู่อำเภออรัญญประเทศค่ะ และทางเลือกที่ 4 นะคะ ก็คือจากกรุงเทพไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราทางหลวงหมายเลข 314 หรือทางหลวงหมายเลข 304 ไปที่อำเภอพนมสารคาม ไปเข้าสู่อำเภอกบินทร์บุรี ไปวังน้ำเขียวนะคะ แล้วก็ไปปักธงชัยหมายเลข 304 จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ถ้าใครที่จะมาทางด้านขอนแก่นก็สามารถมาเชื่อม ถนนหมายเลข 2 หรือว่าถนนมิตรภาพได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูทางภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ ก็จะมีทางเลือกให้ 3 เส้นทาง ทางเลือกที่ 1 คือจากกรุงเทพไปชลบุรี ด้วยทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 นะคะ วิ่งฉิวสบายๆจากกรุงเทพไปชลบุรีไปพัทยาได้เลยค่ะ ทางเลือกที่ 2 จากกรุงเทพไปอำเภอบางปะกงนะคะ บนทางหลวงหมายเลข 34 หรือถนนบางนาตราดนะคะ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรี โดยใช้ทางหลวงหมายเลข 3 ถนนสุขุมวิท หรือทางเลือกที่ 3 นะคะ จากกรุงเทพไปอำเภอพนัสนิคมถึงจังหวัดชลบุรี บนทางหลวงหมายเลข 304 ดูเส้นทางไปสู่ภาคใต้กันบ้างค่ะ ตอนนี้มีให้เลือก 3 เส้นทางนะคะ ก็คือ 1 จากกรุงเทพไปจังหวัดสมุทรสาครถึงจังหวัดสมุทรสงคราม บนทางหลวงหมายเลข 35 ไปถึงแยกวังมะนาวไปถึงจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ขออภัย บนทางหลวงหมายเลข 4 หรือถนนเพชรเกษมนะคะ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เดินทางไปสู่ภาคใต้ได้เลยค่ะ ทางเลือกที่ 2 นะคะ คือจากกรุงเทพไปที่อำเภอสามพราน ไปที่อำเภอนครชัยศรี แล้วก็เข้าจังหวัดนครปฐมผ่านไปที่ราชบุรี แล้วก็ไปที่แยกวังมะนาวนะคะ ถึงจังหวัดเพชรบุรี ก็จะเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 4 คือถนนเพชรเกษม แล้วก็มุ่งหน้าสู่ภาคใต้ได้เลยค่ะ ทางเลือกที่ 3 นะคะ คือจากกรุงเทพไปถนนบรมราชชนนี ทางหลวงหมายเลข 338 คือจากเป็นเส้นทางปิ่นเกล้านครชัยศรีนะคะ ก็ไปถึงอำเภอนครชัยศรีจะไปจังหวัดนครปฐมไปราชบุรี แล้วก็ไปถึงแยกวังมะนาว ไปเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี ก็คือทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษมนั่นเองนะคะ จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ทางด้านกรมทางหลวงชนบทนะคะ ก็ได้แนะนำ 6 เส้นทางลัด และเส้นทางเลี่ยงให้กับประชาชนเพื่อช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนสายหลักดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ เส้นทางเลี่ยงการจราจรถนนกัลปพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์และถนนนครอินทร์เลี่ยงทางหลวงหมายเลข 9 เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 9 บริเวณกิโลเมตรที่ 20+600 จุดที่ 1 นะคะ เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขกท1001 หรือถนนกัลปพฤกษ์นะคะ เดินทางต่อไปอีก 7.65 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 4+000 จุดที่ 2 นะคะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทนบ3021 หรือถนนราชพฤกษ์เดินทางต่อไปอีก 9.5 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 16+500 นะคะ คือจุดที่ 3 เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขนบ1020 ถนนนครอินทร์นะคะ บริเวณกิโลเมตรที่ 7+600 เดินทางต่อไปอีก 8 กิโลเมตร คือจุดที่ 6 จะไปบรรจบที่ทางหลวงหมายเลข 306 เพื่อเดินทางเข้าสู่ติวานนท์ต่อไปค่ะ เส้นทางเลี่ยงการจราจรถนนกัลปพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์และถนนชัยพฤกษ์นะคะเลี่ยงทางหลวงหมายเลข9และ306เริ่มจากทางหลวงหมายเลข9บริเวณกิโลเมตรที่ 20+600 จุดที่1เนี่ยเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขกท1001ถนนกัลปพฤกษ์เดินทางต่อไป 7.65 กิโลเมตรจนถึงกิโลเมตรที่ 4+650 จุดที่2เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขนบ3021ถนนราชพฤกษ์นะคะเดินทางต่อไปอีก18กิโลเมตรจนถึงกิโลเมตรที่ 28+00 จุดที่4นะคะ เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบทสายนบ3030หรือถนนชัยพฤกษ์นะคะเดินทางต่อไปอีก7กิโลเมตรคือจุดที่7ก็จะไปบรรจบทางหลวงหมายเลข304เพื่อเดินทางเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ อีกเส้นทางของการเลี่ยงการจราจรถนนกัลปพฤกษ์และถนนราชพฤกษ์นะคะก็คือเลี่ยงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข9และ345โดยเริ่มจากทางหลวงหมายเลข9บริเวณกิโลเมตรที่ 20+600 นะคะจุดที่1เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขกท1001คือถนนกัลปพฤกษ์เดินทางต่อไปอีก 7.65 กิโลเมตรจนถึงกิโลเมตรที่ 4+650 นะคะคือจุดที่2เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขนบ3021ถนนราชพฤกษ์เดินทางต่อไปอีก37กิโลเมตรบรรจบทางหลวงหมายเลข346ที่บริเวณกิโลเมตรที่ 14+120 คือจุดที่5แล้วเลี้ยวขวาเพื่อเดินทางเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ เส้นทางที่2นะคะจังหวัดสระบุรีไปจังหวัดปราจีนบุรีเส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข2คือถนนมิตรภาพและ304นะคะเราไปเริ่มกันที่ถนนมิตรภาพบริเวณกิโลเมตรที่36คือจุดที่1เสร็จแล้วเลี้ยวขวาไปเข้าทางหลวงชนบทหมายเลขนม1016เดินทางต่อไปอีก27กิโลเมตรนะคะเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2090บริเวณกิโลเมตรที่ 20+340 จุดที่2นะคะเดินทางต่อไปอีก 2.9 กิโลเมตรจนถึงกิโลเมตรที่ 23+240 คือจุดที่3แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทสายนม3052นะคะเดินทางต่อไปอีก70กิโลเมตรนะคะจะไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข304บริเวณกิโลเมตรที่ 55+000 จุดที่4เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา เพื่อมุ่งสู่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาดูเส้นทางที่3นะคะเส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสระบุรีเลี่ยงทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธินนะคะเริ่มจากบริเวณกิโลเมตรที่ 80+000 จุดที่1ให้ใช้เส้นทางคู่ขนานไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3226นะคะกิโลเมตรที่ 83+800 คือจุดที่2เดินทางต่อไปอีก 1.5 กิโลเมตรจะบรรจบทางหลวงชนบทที่สบ 4051 นะคะ คือจุดที่ 3 เดินทางต่อไปอีก 3 กิโลเมตร จะไปบรรจบทางหลวงชนบทสายสบ3021 จุดที่ 4 แล้วก็เดินทางต่อไปอีก 19 กิโลเมตรนะคะ วิ่งตรงผ่านไฟแดงจุดที่ 5 และ 6 เพื่อบรรจบทางหลวงหมายเลข 362 บริเวณกิโลเมตรที่ 3+290 คือจุดที่ 7 เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายมุ่งสู่จังหวัดลพบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปค่ะ เส้นทางที่ 4 นะคะ จังหวัดสิงห์บุรีไปจังหวัดชัยนาท เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนสายเอเชีย เริ่มจากกิโลเมตรที่ 87+800 จุดที่ 1 เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 369 เดินทางต่อไปอีก 4 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลข 3030 บริเวณกิโลเมตรที่1+000 นะคะ จุดที่ 2 แล้วเดินทางต่อไปอีก 9.8 กิโลเมตร จะไปบรรจบทางหลวงชนบท สายสห4035 คือจุดที่ 3 จากนั้นนะคะ เดินทางต่อไปอีก 7.3 กิโลเมตร จะบรรจบทางหลวงชนบทสายสห5040 หรือจุดที่ 4 นะคะ เดินทางต่อไปอีก 4.6 กิโลเมตร บรรจบทางหลวงชนบทสายชน4050 จุดที่ 5แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3183 บริเวณกิโลเมตรที่ 3+730 นะคะ หรือจุดที่ 6 เดินทางต่อไปอีก 1.6 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 340 บริเวณกิโลเมตรที่ 160+610 นะคะ คือจุดที่ 7 เพื่อเดินทางเข้าสู่จังหวัดชัยนาท และเส้นทางที่ 5 นะคะ เลี่ยงการจราจรจังหวัดนครราชสีมา เลี่ยงถนนมิตรภาพหรือทางหลวงหมายเลข 2 นะคะ เริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ 102+135 จุดที่ 1 นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 เดินทางต่อไปอีก 41 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 41+000 จุดที่ 2 นะคะ เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2148 เดินทางต่อไปอีก 3.4 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 3+400 นะคะ คือจุดที่ 3 จากนั้นเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบท หมายเลขนม 4008 เดินทางต่อไปอีก 23.1 กิโลเมตร บรรจบกับทางหลวงหมายเลข 2369 คือจุดที่ 4 เดินทางต่อไปอีก 30.8 กิโลเมตรค่ะ จนถึงกิโลเมตรที่ 30+800 คือจุดที่ 5 ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 2246 เดินทางต่อไปอีก 65.5 กิโลเมตร จะไปบรรจบกับถนนมิตรภาพบริเวณกิโลเมตรที่ 257+650 นะคะ แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเดินทางมุ่งสู่จังหวัดขอนแก่นต่อไปค่ะ เส้นทางที่ 6 นะคะ ก็คือทางเลี่ยงจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดเพชรบุรี เลี่ยงทางหลวงหมายเลข 4 คือถนนเพชรเกษมนะคะ เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 35 คือถนนพระราม 2 ค่ะ บริเวณกิโลเมตรที่ 73+070 คือจุดที่ 1 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทหมายเลขสสนะคะ 2021 เดินทางต่อไปอีก 23.7 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 23+700 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3176 คือจุดที่ 2 เดินทางต่อไปอีก 12.6 กิโลเมตร เพื่อเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี เส้นทางเลี่ยงการจราจรจากเพชรบุรีไปอำเภอชะอำนะคะ เริ่มจากทางหลวงชนบทสาย 2021 จุดที่ 2 เสร็จแล้วเดินทางต่อไปอีก 36.3 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 60+000 ให้เลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลข 3187 นะคะ คือจุดที่ 4 แล้วก็เดินทางต่อไปอีก 18.5 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรเกษมบริเวณกิโลเมตรที่ 169+070 คือจุดที่ 5 เพื่อมุ่งสู่อำเภอชะอำนะคะ สำหรับเส้นทางนะคะ ถ้าใครที่สงสัยก็สามารถโทรไปสายด่วนที่ 1146 ได้ค่ะ เพราะบางที GPS มันก็พาเราหลงทางก็มีเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดก็คือ 15 เส้นทางและอีก 6 ทางเลือกนะคะ ที่จะช่วยกระจายการจราจร เพื่อไม่ให้รถติดหนักมากเกินไปในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าท่านชอบก็ช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ